ครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับแหมตอนนี้ก็หน้าฝนแล้วก็ใกล้ๆจะไปสู่หน้าหนาวแล้ว
ค่ะ
นะครับช่วงที่ผ่านมาครับสถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยระบาดในหลายๆพื้นที่นะครับไม่ว่าจะลูกเด็กเล็กแดงคนแก่อะไรป่วยกันหมดเลยโรคไข้หวัดใหญ่ต้องแอดมิดที่โรงพยาบาลนะครับเป็นภัยใกล้ตัวที่หลายคนอาจจะมองข้าม
อืม
นะครับบางคนก็ไม่ได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
หรือรับแล้วเนี่ยมีทั้ง3สายพันธุ์4สายพันธุ์แบบไหนดีที่สุดนะครับกันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ตอนนี้โรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยหายเองได้หรือเปล่า
อืม อืม
นะครับพูดคุยในประเด็นนี้กันครับกับนายแพทย์มนูญ เวงวงศ์ห้อง ICU เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจป่วยหนักและโรคผู้สูงอายุประจำโรงพยาบาลวิชัยยุทธครับนี้คุณหมออยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณทรงพลคุณนฤนาถและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะคุณหมอคะสอบถามถึงสถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่ตอนนี้บ้านเราสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้กำลังติดกันเยอะมากนะครับ
ค่ะ
อย่างรายงานจากกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเดือนนี้ติดประมาณ 100,000 คนนะครับ
โอ้โห
อืม
และอย่างที่โรงพยาบาลเนี่ยเจอทุกวันนะครับเจอจนกระทั่งว่าไม่มียาคือขาดยาเอานำมารักษาคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
ครับ อาการของไข้หวัดใหญ่นี่เป็นยังไงครับมันแตกต่างจากธรรมดายังไงครับสังเกตยังไงครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีไข้สูงปวดหัวปวด ไอน้ำมูกไหลเจ็บคอ คือมันจะหนักกว่าหวัดธรรมดานะ
ค่ะ
หวัดธรรมดาไม่ค่อยมีไข้สูงไม่ค่อยปวดหัวปวดตัวอาจจะมีมูกไอเจ็บคอแต่นี่มันจะมีอาการแบบว่าทั่วร่างกายไข้ปวดหัวปวดตัวครับ
ครับ อืม ครับถ้ารักษาเองอยู่ที่บ้านเนี่ยทานพาราหรือว่าปล่อยเอาไว้นี่จะหายเองได้ไหมครับ
คือ ต่างจากไข้หวัดเล็กนะครับหวัดใหญ่เนี่ยมันสามารถจะลงปอดได้นะครับสามารถจะทำให้ เส้นเลือดในหัวใจเนี่ย ตีบตันได้ทำให้หัวใจกล้ามเนื้อหัวใจทำงานผิดปกติได้ทำให้สมองอักเสบได้เพราะฉะนั้นเราไม่ควรรักษาที่ต้องไปหาแพทย์นะครับ
ค่ะ
ครับอืม
ไข้หวัดใหญ่เป็นได้ทุกคนไหมคะคุณหมอ
เป็นได้ทุกคนนะครับ
อ๋อแล้วกลุ่มเสี่ยงอะ
เป็นได้ แต่เสี่ยงเนี่ยคือกลุ่มเสี่ยงคือเป็นแล้วจะเป็นได้ก็กลุ่ม608ที่เป็นโควิดนะครับนะคือนอกจากจะกลุ่มเสี่ยงแล้วก็คนสูงอายุก็มีโรคประจำตัวต่างๆแล้วผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงคนอ้วนเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยง
ค่ะ
อืมครับแล้วเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยนะฮะอาการต่างกันไหมครับเวลาเป็นไข้หวัดใหญ่ฮะ
คือก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเด็กส่วนใหญ่เขาจะ
อืม
ฟื้นตัวหายเร็วกว่าผู้ใหญ่นะครับแต่ก็มีบางคนสามารถจะป่วยหนักได้อย่างที่ผมบอกมันจะเล่นงาน
อืม
ไม่ใช่เฉพาะทางเดินหายใจส่วนบนเดียวลงไปทางส่วนล่างแล้วไปส่วนอื่นของร่างกายหัวใจสมองอะไรได้นะครับ
อืมครับก็เท่ากับว่าถ้าเกิดคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วหรือว่ากลุ่ม608เนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่และถึงขั้นเสียชีวิตได้หากมีโรคแทรกซ้อนใช่ไหมฮะ
ใช่ ถูกต้องคือกลุ่มนี้ถ้ารู้ว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ต้องรีบหายา รักษานะครับหรือเอายาต้านไวรัสมากินให้เร็วที่สุดเลยภายใน2วันแรกเหมือน
ครับ
ค่ะ
กับโควิดเนี่ยต้องกินภายใน5วันแรก
ครับ
อันนี้ต้องกินภายใน 2-3 วันแรกที่รู้ว่าตัวเองป่วยครับ
ครับ
ค่ะ
ยารักษานี่มีแต่ในโรงพยาบาลหรือสามารถซื้อหารับประทานเองได้ฮะ
คือขณะนี้ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แม้กระทั่งในโรงพยาบาลนะครับ
โอ้
ยาเราต้องสำรองไว้สำหรับคนที่ป่วยหนักจริงๆคนที่ป่วยน้อยๆเราก็ไม่มียาให้แล้วตอนนี้นะครับเพราะว่า
อ๋อ
มีการผลิตยาเนี่ยขาดแคลนมากครับ
ค่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้คนไปโรงพยาบาลรักษากันยังไงล่ะครับไม่มียาครับ
คือก็มันแล้วแต่วันบางวันฟลุกก็ได้ยา คือขณะนี้มันเป็นปัญหาใหญ่เลยครับ
คุณหมอคะถ้าอย่างนี้เราป้องกันยังไงได้บ้างคะแบบสถานที่ที่เราอยู่มัน เกิดมีคนป่วยอะค่ะ
คือการป้องกันที่ดีที่สุดคือการไปฉีดวัคซีนครับ
ครับ
คือวัคซีนฉีดแล้วจะไม่ป่วยนะครับฉีดแล้วก็ยังติดเชื้อได้แต่ว่ามันจะ
ค่ะ
ป่วยน้อยลงไม่รุนแรงนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ขณะนี้ทุกคนขอให้ไปฉีดนะครับเพราะว่า ไปเพราะมันไม่ยารักษาไม่พอขนาดนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
วัคซีนเนี่ยตอนนี้มีวัคซีน3สายพันธุ์4สายพันธุ์เท่าที่ผมทราบนะฮะ3สายพันธุ์จะฉีดฟรีนะฮะหน่วยงานรัฐนะฮะแต่ถ้าเกิด4สายพันธุ์เนี่ยต้องเสียตังค์500เอ๊ะมันมี3สายพันธุ์4สายพันธุ์อันไหนดีมันต่างกันไหมฮะ
คือ3สายพันธุ์ก็มีสายพันธุ์ A 2สายพันธุ์สายพันธุ์ B 1สายพันธุ์
ครับ ครับ
ค่ะ
4สายพันธุ์ก็มีสายพันธุ์ A 2สายพันธุ์สายพันธุ์ B 2สายพันธุ์นะครับ
ครับ อืม
คือขนาดนี้ขอให้ไปฉีดเถอะครับไม่ว่า3สายพันธุ์หรือ4สายพันธุ์ก็ตามเพราะส่วนใหญ่มันจะเป็น A มากกว่า
ครับ
อืม
3สายพันธุ์4สายพันธุ์ก็ฉีดได้นะครับเอ๊ะคุณหมอฮะพูดถึงยาที่บอกว่าขาดแคลนแล้วก็ยาที่เราไม่มีเนี่ยตอนนี้ชื่อยาอะไรครับ
ก็ยาชื่อโอเซลทามิเวียนะครับชื่อทามีฟลูชื่อการค้านะครับและของการเภสัชก็ผิดชื่อว่า GPOA flu นะครับคือขนาดนี้ผิดไม่ทันนะครับ
อืม
จนกระทั่งว่ายามันขาดตลาดนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะได้มาเมื่อไหร่ยังไม่ทราบเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้ครับคืออ่าฮะ
ฉีดอืม ค่ะฉีดวัคซีนมันช่วยลดความรุนแรงตอนเราเป็นไข้หวัดใหญ่ถูกไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับคือคนไหนที่ฉีดวัคซีนนะครับอาการน้อยๆไม่มียาก็ไม่เป็นไรนะครับก็กลับไปรักษาที่บ้านกินยาตามอาการแต่ว่าคนป่วยหนักเนี่ยต้องกินยาครับ
แล้ว ค่ะ และการป้องกัน ค่ะ
อืม
แล้วการป้องกันที่ไม่ใช่การฉีดวัคซีนนะคะอย่างเช่นยังไม่สะดวกหรือนะตอนเนี้ยยังรู้ว่าเออแพร่ระบาดกันเยอะเรามีเรื่องของสุขอนามัยตรงไหนป้องกันได้ไหมคะ
เหมือนกับโควิดเลยครับเหมือนทุกอย่างเลยครับใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือนะครับคนไหนที่ป่วยต้องใส่หน้ากากเพื่อป้องกันไม่ให้ไปติดเชื้อคนอื่นนะครับแล้วก็ไปอยู่ในที่ที่แออัดเพราะฉะนั้นหน้ากากขณะนี้เป็นสุขอนามัยที่สำคัญขณะนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่าเพิ่งทอดทิ้งหน้ากากครับ
โอ้ครับเอ๊ะแล้วไข้หวัดใหญ่นี่โดยหลักแล้วเนี่ยจะระบาดถึงช่วงไหนครับ
ก็คงอีก 2-3 เดือนนะครับ เพราะมันยังไปเรื่อยๆนะช่วงเนี้ยคือช่วงเนี้ยช่วงเดือนที่แล้วกับเดือนเนี้ยเป็นเดือนที่พีคสุดครับแล้วเมื่อจะค่อยๆลดลงนะ
อืมครับอ๋อนี่คือสถานการณ์ไข้หวัดใหญ่นะครับท้ายนี้คุณหมอมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมถึงฟังทางบ้านไหมครับ
ครับก็ฝากไว้ว่าคนไหนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนรีบไปฉีดใช่ไม่จะเป็น3สายพันธุ์4ก็ตามไปฉีดซะก่อนเพราะว่าฉีดแล้วถ้าเป็นเราจะป่วยไม่หนักเพราะว่าถึงก็ไม่เป็นไรเพราะเราฉีดวัคซีนไปแล้วครับ
ครับ ครับคนนี้ขอบคุณคุณหมอมากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนายแพทย์มนูญ ลีเชวงวงศ์หัวหน้าห้อง ICU เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจผู้ป่วยหนักและโรคผู้สูงอายุประจำโรงพยาบาลวิชัยยุทธครับ